ฝากเอาไว้ ในความรักความเอ็นดูของพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทีมงานการแสดงพระเอกสอนรักเพชรวิเชียรกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
จากศิลปินฝ่ายหญิงทำการไล่รำเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทางเจ้าป่าเจ้าคลองเจ้าหนองเจ้าบึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ภายในบริเวณวัด โคกมะม่วงนะครับ หากผู้หลานทีมงานพระเอกสอนรักเพชรวิเชียรสบประมาทพลาดพลั้งด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีที่รู้ก็ดีที่ไม่รู้ก็ดี ลูกหลานจากการรำชุดนี้เพื่อบอกกล่าวขอสมาภัย ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ลูกหลานนั้น มีความสนุกความสนานสมองใสแบบปัญญา ความสนุกความเฮฮาและหน้าเวทีปลอดโปร่งโล่งสาธุ สาธุสาธุ
ฝากระบบตรงด้วยนะครับทุกคน
เชิญเชิญ อ่ะนางรำยิ้มหน่อยจ้า
ขอบพระคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจ แล้วก็ติดตามนะครับน้องนุ่นเนตรชนก เมื่อวานนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรนะครับ ลูกสาวของสอนรักเพชรวิเชียรก็ได้รับความอุปการะคุณจากพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกๆสถานที่ ที่ติดตามเป็นกำลังใจ ให้กับน้องนุ่น วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ดินแดนแห่งคนดีมีแต่น้ำใจ สิ่งที่จะลืมไม่ได้ก็คือ แม่ครัวตัวพ่อนะครับที่ จัดสำรับกับข้าว มาเลี้ยงดู ลูกหลานนะครับในทีมงาน สอนรักวิเชียรตลอด
700,000นะไม่ใช่เรื่องถูก
คืนนี้ท่านผู้ชม ไม่หนีไปไหน รับรองว่า น้องนุ่นก็คงจะไม่หนีท่าน นะครับ
ทำจมูกใหม่มาดีนะ ดีกว่าเดิม สูงไหมวะ ไม่ต้องมองก็เหมือนเรากับพี่เจนะ มองเหมือนเขาบอกว่า บูลลี่เขาเหมือนตัวเองแล้วพี่เจนะ ไม่ต่างกันหรอก
นี่คือศิลปิน ลูกๆหลานๆของสอนรักวิเชียรนะครับก็ฝากไว้ด้วย ช่วยกันเป็นกำลังใจ ช่วยกันเชียร์นะครับ น้องแฟนธัญรัตน์นะครับ แล้วก็น้องก้อยดวงเนตร นางเอกญี่ปุ่น นะครับลูกศรพรฤาษี น้องขนมเค้ก นางเอกน้องต้อมมาริสา
นนท์ นนท์นนท์ร้องเพลงไหม ร้องไปเถอะ ร้องเมื่อกลับลงไง
ขอเสียงปรบมือสักครั้งนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับลูกหลาน ถึงท่านผู้ชมยังไม่มีรางวัลให้ แต่ก็มีเสียงปรบมือคือกำลังใจอันสูงสุดทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก อันความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเอง ช่วงเวลาความบันเทิงต่อจากนี้ไป ริเกสอนรักเพชรวิเชียร ร่วมด้วยระบบ ไฟแสงสีเสียงก้องภพสกุลเพชร วงปีพาทรายทองนฤเกียรติศิลป์จากจังหวัดนครนายกแขกมาริเกมีชมริเกดีสอนรักจ้า ขอเสียงปรบมือให้กับลูกชายสอนรักวิเชียรนะครับน้องต้องพานทองพี่ชายของน้องนุ่นเนตรชนก พร้อมด้วยนางเอกน้องนุ่นเนตรชนก
พี่โอมา
ขวัญใจลูกอ่างทอง
พี่โอสวัสดีครับพี่โอยังอยู่ไหม
และศิลปินในทีมงานเต็มที่
พี่โอมาแล้วมีกำลังใจแล้ว
เฮ้ ชา
พี่โอสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะ
เลอะอีกแล้ว สวัสดีครับพี่โอไม่อยู่แล้วมา พี่โอไปแล้ว ไอ้นี่ใครเนี่ยมาพิมพ์ไอ้หนูเดือนเนี่ย ตลกเหรอ พิมพ์เกเกเกตลก อย่าให้พูดนะอย่าให้โมโหนะไปเลยไป ไม่ดูตัวเองนะว่าคนอื่น ว่าคนอื่นไม่ดูตัวเอง เนี่ยว่าเลยเนี่ย ดูดิ พิมพ์อยู่นั่นน่ะเป็น10 ครั้งแล้วเกเกเกตลกไม่ดูตัวเอง พ พิมพ์เป็น10 ครั้งอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะผมว่าผมเสร็จแล้ว มีไลฟ์ครับเพจสอนรักเพจพิเชียนครับ ลิปเมเบลีนครับเดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันผมรีบแต่งตัวนะแนทเอาฉากไหนวะ2เหรอ4ฉาก4ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกระบบจริงนะครับ เจอกันนะเวทีนะ เจอกันนะเวทีนะครับทุกคนจุ๊บๆบ๊ายบาย